อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีทุกท่านครับ พบกันที่สวนครูตั๊บ สวนเกษตรผสมผสานนะครับ กับวิถีเกษตรพอเพียงมนุษย์เงินเดือนนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมา ดูบรรยากาศค่ำคืนนะครับ พายุนะครับ พายุโนอุล นะโนอุลไม่รู้ภาษาอะไร นะ ก็ เขาบอกว่าจะเข้าตั้งแต่วันที่ 18 นะครับ ก็ตรงเป๊ะเลยนะครับ กรมอุตุนี่คำนวณได้ตรงเป๊ะเลยนะครับ ผม ออกไปทำงาน เวรดึกประมาณ 5 ทุ่ม 45 นะครับ ฝนก็เริ่มรินนะครับ จะเข้าคืน 18 ก็เริ่มรินแล้วนะครับ ก็มาจริงนะครับ มาจริง มาหนัก มาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่หยุดนะครับ ตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับ วันที่ 18 หนักสุดก็ ตี 2ครับหนักแบบหนักมากครับ จนยาวมาเลยทีนี้ อันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศของ บ่อเพาะพันธุ์ลูกอ๊อดนะครับ ที่พามาดูเพราะว่าการที่ฝนมันตกแบบนี้นะครับ มันมีความเสี่ยง ที่จะทำให้ ลูกอ๊อดนั้นมันน็อกน้ำนะครับ แล้วก็ ตายยกบ่อได้นะครับ นี่ครับ ทีนี้มาดูวิธีการนะครับ ที่เราจะแก้ไข เราจะทำยังไงไม่ให้มันเนี่ยเยอะมากเลยนะครับบ่อนี้ อันนี้อายุ ได้ประมาณสัก เข้า1 สัปดาห์ได้แล้วนะครับ1 สัปดาห์ 1 สัปดาห์นะครับ ก็โตพอสมควรนะครับ อันนี้ผมยังไม่ให้อาหารนะครับ สภาพอากาศวันนี้ผม จะงดอาหารไว้นะครับสำหรับมื้อนี้ นะครับ มื้อเย็นนะครับไม่ให้นะครับ เพราะว่าฝนตกแบบนี้ผมจะไม่สุ่มเสี่ยง นะครับ การที่เราให้อาหารลงไป นะครับ แล้วมาฝนตกแบบนี้มันจะทำให้ เสี่ยงต่อการที่มันจะตายเยอะนะครับ เยอะ ดังนั้นแล้วก็ การแก้ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือนะครับ ต้องมีสแลนกลางไม่ให้แบบนะครับ ฝนสาดเข้ามานะครับ หรือลมนะครับ ก็จะช่วยลดอัตราการตายหรือการน็อกน้ำได้นะครับ แล้วก็ ขาดไม่ได้เลยออกซิเจนนะครับ นี่ครับออกซิเจนต้องให้ตลอดเลยนะครับ ถ้าฝนตกอย่างนี้พายุเข้าแบบนี้ นี่ครับ มันเยอะมากถ้าสูญเสียขึ้นมามันก็เสียดายนะครับ แล้วก็ผมก็จะเปิดน้ำนะครับเปิดน้ำเพื่อที่จะ ให้เขาได้ปรับสภาพนะครับ ถ้ามันโดนน้ำฝนที่มันเย็นมากไปมันก็จะน็อกน้ำได้นะครับ น้ำก็จะไหลลงบ่อตลอดนะครับ สร้างความอบอุ่น นะครับ ให้เขาค่อยๆปรับตัวได้นะครับ เสียงที่ร้องอยู่ก็คือบ่อที่กำลังเพาะพันธุ์นะครับ ผสมพันธุ์นะครับ เอาลงบ่อวันนี้ 20 คู่นะครับ เป็นบ่อใหญ่นะครับ 7 เมตรนะครับ ยาว 7 เมตรคูณ 2.5 เมตรนะครับ อันนี้มี 3 บ่อนะครับเพื่อนๆ ก็อยากให้ระวังนะครับ ถ้าฝนตกพายุเข้าอย่างนี้นะครับ ถ้ามีลูกอ๊อดนะครับ โดยเฉพาะอายุประมาณ 1 สัปดาห์นี้ต้องระวังนะครับ เสี่ยงต่อการที่จะน็อกน้ำตายนะครับ อันนี้ก็ออกซิเจนเห็นไหมครับผุดๆขึ้นมานะครับ จำเป็นต้องให้นะครับ นี่ครับเยอะมากพอสมควรนะครับ เดี๋ยวก็จะเข้าเดือนตุลาก็จะ บางฟาร์มก็อาจจะพักแล้วนะครับ พักพ่อแม่พันธุ์แล้วนะครับ แต่ว่าในส่วนของฟาร์มครูตั๊บนะครับ เรา ผสมพันธุ์นอกฤดูนะครับ เรามีลูกกบขายตลอดแน่นอนครับ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับติดตามได้นะครับ เทคนิค มากมายนะครับ ที่เราจะ นำเสนอให้ท่านได้ชมเรื่อยๆนะครับ ก็คอยติดตามแล้วกันนะครับ อันนี้ครับ ถ้าฝนตกนะครับ อย่างนี้พายุเข้านะครับ ลูกอ๊อดประมาณนี้1งด อาหารไม่ให้นะครับ2เปิดน้ำนะครับเปิดน้ำใส่นะครับ ให้น้ำมัน ไหลไปเรื่อยๆเลยนะครับ เป็นเหมือนน้ำล้นนะครับ แล้วก็ออกซิเจนนะครับออกซิเจน นะครับ4ก็คือเรื่องของสแลนนะครับ กันนะครับไม่ให้มีการที่ลมหรือฝนสาดเข้ามาครับ โอเคนะครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมนำเสนอคร่าวๆก่อนนะครับ ว่าฝนตก นะครับ ผมเดี๋ยวจะพาไปดูบ่อที่เพาะพันธุ์ นะครับ ผม วันนี้นะครับ ผมสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ